ดราม่าหลินมาลิน มิสแกรนด์ภูเก็ต ใส่ชุดรั้งสูงเกินงาม ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น หลินไม่ทน ฟาดกลับสุดแซ่บ ล่าสุดอิงฟ้าวราหะ ได้ขึ้นแท่นเป็นผู้จัดกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ นอกจากจะสร้างซีนการชูป้ายหนุนฝรั่งไล่เตะหมอออกจากประเทศไทย ในวันเข้ากองมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ในวันแรกแล้ว จนกลายเป็นไวรัล ล่าสุดหลินมาลิน มิสแกรนด์ภูเก็ตก็ได้สร้างซีนให้ตัวเองอีกครั้ง กับชุดแฟชั่นโชว์เว้าสูงปรี๊ด เปิดบั้นท้ายให้ได้เห็นกันเต็มๆ เรียกได้ว่าทำเอาเวทีร้อนฉ่าเลยทีเดียว ขณะที่ชาวเน็ตก็วิจารณ์กันอย่างดุเดือด ทั้งจวกแรง อาทิ น่าเกลียด ต้องเปิดขนาดนี้เลยเหรอ หัวใจจะวาย เยอะเกินไป อีกฝั่งแฟนคลับมิสแกรนด์จำนวนไม่น้อยต่างก็ชื่นชมว่าเจ้าตัวนั้นแซ่บเวอร์ โดยชุดที่เธอได้สวมใส่จนเป็นประเด็นดราม่านั้น เป็นชุดที่ตัดจากผ้าซาโนติก ผ้าลายสายแร่ของชาวภูเก็ต ซึ่งก็ทำเอาหลายคนสะดุดตา เพราะท่อนบนสุดนั้นคือชุดสูททั่วไป แต่พอมองลงมาด้านล่างหัวใจแทบวาย เพราะชุดแหกสูงถึงสะดือ แถมก็จัดเต็มแบบไม่มียั้ง เรียกได้ว่าแทบจุดไฟเผาทั้งเวทีไปเลย งานนี้ทำเอาหลายคนต่างก็ออกมาวิจารณ์ชุดที่ใส่ ว่าออกมาเกินไปไหม เพราะเหมือนจะไม่ค่อย save น้องหลินเลย ในขณะที่บางคนถามว่าชุดแบบนี้สวยตรงไหน แย่งซีนคนอื่นเกินไปไหม แต่ในขณะที่บางส่วนมองว่าร่างกายใครคนนั้นเป็นเจ้าของ ทุกคนมีเสรีภาพในร่างกายตัวเอง ชุดแบบนี้จะมองว่าดีก็ดี จะมองไม่ดีก็ได้ จะพูดอะไรก็ต้องเคารพกันบ้าง ล่าสุดวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา หลินมิสแกรนด์ภูเก็ตก็ได้ออกมาชี้แจงถึงกระแสด้านลบที่เกิดขึ้นบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยได้อธิบายถึงความเป็นตัวตนที่ถูกนำเสนอผ่านเครื่องแต่งกาย อย่างการเป็นสาวนักธุรกิจที่ทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง พร้อมบอกด้วยว่าชุดที่เป็นประเด็นอยู่นั้นเป็นเสื้อผ้าที่ตัดเย็บขึ้นจากผ้าซาโนติกลายใส่แร่ของชาวภูเก็ต ซึ่งหากคนอื่นจะมองว่าไม่เหมาะสม แต่เจ้าตัวกลับคิดว่าเป็นเสรีภาพในการแต่งตัว โดยเจ้าตัวได้บอกว่า Business Woman คำสั้นๆที่นิยามให้แก่เพศหญิงที่ทำงานด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นธุรกิจใหญ่หรืออาชีพใดๆ เพียงแต่พร้อมที่จะทำงานด้วยตัวเอง นี่เป็นการนำเสนอผ้าซาโนติกลายสายแร่ของชาวภูเก็ต ซึ่งเป็นลายผ้าที่จดลิขสิทธิ์เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ หรือในทางการค้าให้กับชาวภูเก็ต เรียกได้ว่าคำชี้แจงของสาวหลินนั้น ถูกอกถูกใจแฟนๆเป็นอย่างมาก แฟนคลับทั่วไป ต่างก็เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนับสนุนสาวสวยคนนี้กันไม่ขาดสาย อาทิ สุดยอด ภูเก็ตว่าร้อน บนเวทีร้อนยิ่งกว่า แซ่บถึงใจ สู้โว้ยทางนี้ความสวยจึ้งชวนตะลึงที่เป็นต้นเหตุของดราม่าเริ่มต้นขึ้น จากการที่หลินได้สวมใส่ชุดบอดี้สูทแขนยาว ที่ได้เพิ่มลูกเล่นด้วยการตกแต่งปกเสื้อให้แหวกกลาง เพื่ออวดผิวสวยใส และความสามารถพิเศษของชุดนี้ อยู่ตรงการที่ได้ใส่อินเนอร์ ความเป็นสาวแซ่บของหลินลงไปในเสื้อผ้า ด้วยการตัดแต่งให้บอดี้สูทผ้าโนติก สายลายแรกของชาวภูเก็ต ให้เว้าสูงไปถึงข้างเอว ที่เผยให้เห็นสัดส่วนทองคำในส่วนของเอวและสะโพก และมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ไม่เพียงแต่จะเป็นการแนะนำให้เราได้รู้จักกับ เจ็ดสิบเจ็ด สาวงามผู้เข้าประกวด จากตัวแทน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ผ่านโชว์สุดตระการตา ทั้งแฟชั่นผ้าไทย ในคอนเซปต์ Women in Business และชุดราตรี Metallic Silver หรูหราสง่างามแล้ว ยังมีโมเมนต์พิเศษเกิดขึ้น และถือได้ว่าเป็นก้าวสำคัญของเวทีการประกวดเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ด้วยเมื่อบอสณวัฒน์ อิสระไกรศีล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ได้แต่งตั้งให้อิงฟ้าวราหะ เจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง และรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ให้เป็นผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์คนใหม่อย่างเป็นทางการ โดยบทบาทของเธอนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เพราะอิงฟ้าเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในกระบวนการต่างๆ เพื่อเฟ้นหาสาวงามเพียงคนเดียวที่จะครองตำแหน่งมิสแกรนด์คนต่อไป ตั้งแต่ขั้นตอนการฝึกฝน พัฒนาทักษะในด้านต่างๆ บุคลิกภาพ รวมไปถึงส่วนในการตัดสินใจ คัดเลือกผู้ครองตำแหน่งต่างๆ เพื่อพัฒนาให้ก้าวไปสู่การเป็นศิลปิน ภายใต้สังกัด เอ็ม จี ไอ ในลำดับต่อไปด้วย คราวนี้เราก็ต้องจับตาดูกันว่าการประกวดในปีนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการประเดิมบทบาทใหม่ของอิงฟ้าในฐานะผู้จัดการกองประกวดคนใหม่จะเป็นอย่างไร จะมีอะไรออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันบ้าง ก็ต้องมาติดตามกันต่อไป